สวัสดีครับ ผมปอนครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์วายเรื่องใหม่แกะกล่องนะผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าอายุมั่นขวัญยืน
เออ
เออ one
อายุมั่นขวัญยืนยังไง
thousand years แค่ชื่อเรื่องก็
เออ
ถือว่าแบบน่าสนใจมากเนาะที่สำคัญเลยผู้กำกับนะ คุณแชมป์วิเนชิตทองจิรา กับผลงานล่าสุดที่เราดูไปก็คือพี่ตีเนยอันนั้นคือแบบว่าสนุกสนุกมากจริงๆ
พี่เนย สนุก มาก
แล้วเราก็คิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะสนุกแบบว่าไม่แพ้กันเหมือนกันเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูกันดีกว่านะผมกับ reaction ของตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนนะครับผม
พวกท่านเคย โดดเดี่ยวไหม
โดดเดี่ยวไหม
ถ้าเคย ก็คงไม่ เท่าฉันหรอก ฉันอยู่บนโลกใบเนี้ย มานานแสนนาน
ไม่เป็นไร
ยอมตายสักที ร้อน
ร้อน โอ้ย
ฉันเป็นแวมไพร์
อ๋อ
ฉันไม่ชอบความร้อน
อ่ะลมอ่ะ
โอเค
แบงคอกและ เอช แปด จะเล่าชีวิตของฉันเหรอ
อืม
ได้สิ ฉันจะเป็นพระเอกให้ สีไหนดีฉันตัวเองแต่ฉันขอเลือกคู่เองนะ
อืม
ฉันขอให้เป็นคนนี้
คนนี้
ท่านโย
ท่านโย
ทันโย
ฉันจะไปเดทกับท่านโยนะ คู่ของฉัน เรื่องจบ
อ้าว
เอ้ยเพิ่งเริ่ม
เออ
ท่านเองก็ชอบกินเลือดเหรอ
ใช่ครับ พิเศษ เน้นเลือด
อ๋อชอบกินเลือดเหมือนกัน
มนรักต้มเลือด
แต่เรียกว่าท่าน
จบแล้วพี่
แต่แล้วจู่ๆร้านโปรดของฉันและท่านโย
เออ
จากไป ฉันซื้อร้านต้มเลือดหมูนี่มานะ
เรามาลองเปิดขายกันจริง ๆ ดูไหม
รับสมัครพนักงานนะครับ
เราต้องมีคนเพิ่มจริงๆหรือ
ถ้าหนูทำคนเดียวไม่ไหวนี่
เรามาเป็นทีมต้มเลือดหมูกันนะ
นี่ไง เกี่ยวก้อยให้สัญญาเลยอะ
เชนน้องโอปอ
ท่านนี่ชื่นชอบข้างใครแวมไพร์มากเป็นพิเศษ
เฮ้ย
ไม่ได้ข้างใครแต่ฉันเป็นแวมไพร์
คนนี้ใช่ไหมที่ทำให้พี่ไม่กลับบ้าน
เออน่าก็คนรู้จักกันอะ
แวมไพร์ไทยคือยังไงวะ
เหมือนมีคนเสียชีวิต แล้วก็
เอามาด้วย
กัดที่คอ
เออมาหมดเลย
อยากรู้ว่าท่านชอบแวมไพร์ไหม
ใครจะชอบ บ้าปะเนี่ย
แต่ฉันอยากให้ท่านชอบมันนะ มันจะมีแวมไพร์แบบที่น่ารักน่ารักอยู่เลยฉันไม่ดูเรื่องจากคอท่านหรอกนะ เชื่อฉันสิ ฉันเป็นแวมไพร์ดี
แวมไพร์ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูต้มเลือด ท่านผู้ใดหิว ฉันให้ท่านแก้มใส เตรียมเลือดหมูมาแล้วด้วยแหละ
แก้มใส
ทำไมท่านโยต้องให้ชินทำด้วย
ท่านก็ควรต้องให้โอกาสพี่ชินเขาดู
แต่ฉันจะกินไม่อร่อยนะท่านโย
อร่อยสิ ลองเปิดใจดู
จบ
โอ้โห
โอเค
โอเค
นะอ่ะก็จับพอจับใจความเนื้อเรื่องได้คร่าวๆก็คือเหมือนตัวละครหลักของเราเนี่ยก็คือเป็นเป็นแวมไพร์
เป็นแวมไพร์
เนาะที่แบบว่าอยู่แบบมานานแล้ว
มานานแล้วจะตายก็ตายไม่ได้สักทีอะไรอย่างงี้
ตรงนี้เลยทำให้เข้าใจชื่อเรื่องแล้วว่า one thousand Year Old คืออะไรก็คือแบบ
เออ อยู่มานาน
มากๆแล้ว
อายุมั่นขวัญยืนจริงๆ
เออเนาะอยากจะตายหลายรอบแล้วก็ไม่ตาย แต่ว่าเป็นแวมไพร์ไง มันก็ยังมีความกลัวร้อนอยู่
เออ
ยังมีความแบบโอ้ยร้อนจังเลยนะอะไรอย่าง
ขอกางร่มหน่อย
ใช่ <laughs> ขอกางร่มหน่อยเนาะนะครับ แล้วก็เหมือน story เขาคือเหมือนเขาแบบว่าเหมือนชอบคนคนหนึ่ง
อ่าถ้าจะให้เล่าก็ขอ
เออ
ข้าขอเป็นพระเอกนะ
เออแต่ว่าขอเลือกแบบ
ขอเลือกเออขอเลือกเออ
ขอเลือกเองนะอะไรอย่างนี้ แล้วก็คงแบบเจอคนที่ชื่อว่าโยเนี่ย
อ่า
มาหลายรอบแล้ว
เออ
โยโยน่าจะแบบตายเกิดตายเกิดอะไรอย่างนี้
เออ
จนมาเจอรอบล่าสุด
เพราะว่าเขาเรียกว่าท่าน
ท่าน
เออ
อาจจะเป็นตั้งแต่สมัยก่อนสมัยก่อนอาจจะเรียกแบบ
เออ
เพราะว่าภาษาการพูดเขาจะมันจะมีความโบราณนิดนึง
เอออะไรอย่างนี้ประมาณนั้นพอมาเจอในปัจจุบันก็เลยแบบเหมือนเรียกคนนี้ว่าท่านโย
ใช่ เออย้อน ยุคนิดนึง
ท่านโย
เออแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตมาสูงสิง
คนเนี้ยแหละเนื้อคู่ของฉันอะไรอย่างนี้แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือชอบกินต้มเลือดหมูเหมือนกัน
เอออะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่าเกิดภารกิจแบบในการที่แบบว่าไปเซ้งร้านต้มเลือดหมู
เพราะว่าร้านที่ชอบเนี่ย
ปิด
ปิดตัวลงก็เลยต้องไปเซ้ง
ไปเซ้งมาเลย
แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาขายเปิดกันเอง
เปิดกันเอง เออแต่ว่าก็ต้องแบบมีร่วมมงร่วมมือเนาะมีคนมาช่วยทำกันหน่อยอะไรอย่างนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอดูในซีรีส์เต็มว่าแบบว่าร่วมมือจะเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
เออ
อาจจะรวมถึงคนในช่วงท้ายด้วยบ้างชื่อชื่อชินน่ะ
อ่าก็น่าจะมาร่วมด้วยอะไรอย่างงี้
ที่เขาบอกว่า จะกินอร่อยไหมถ้าชินทำแสดงว่าทำอาหารไม่อร่อยแน่เลย
ลองเปิดใจดู
เออถ้าเราเปิดใจดู
จบเลย
นะแต่สิ่งที่ได้เห็นก็คือกลิ่นอายนะกลิ่นอายแบบว่าความเป็นพี่อาตีเนยมีมาสูงเลยเนาะ
เออ อ่าฮะ
มีความโรแมนติก
ใช่
มีความ
มีความ comedy
เอออะไรอย่างงี้รวมถึง
นักแสดง
นักแสดง
จากเรื่องที่จะตีแล้วเลยก็
มามาเยอะอยู่นะ
หลายคนเลย
ขนมากันแบบเต็มเลยนะอะไรอย่างงี้ก็คิดว่าความสนุกแบบโหน่าจะแบบสนุกมากๆแน่ๆกับเรื่องเรื่องนี้เนาะยังไง ใครอยากรอดูก็รับชมได้เลยนะผมตอนแรกเขาจะเริ่มแล้วนะผมก็คือจะเป็นวันที่ สิบสี่อ่ะกุมภาพันธ์นี้นะครับผมก็จะ on air เป็นทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับผมทางช่อง สามนะครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังเวอร์ชัน uncut ได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV ในคืนเดียวกันเวลาห้าทุ่มครึ่งกันเองนะครับผมโอเคแต่นี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์เรื่องอายุมั่นขวัญยืนนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ